สวัสดีครับกลับมาใน ช่องคิดนอกกรอบอีกครั้งวันนี้ครับ วันนี้ได้มา ดูวิธีการซ่อมนะครับ นาฬิกาไขลานตัวนี้นะครับ ได้วันนี้ได้มีโอกาสได้ไปซื้อของญี่ปุ่นมือสองมาครับ ซื้อมาเรือนนี้ในราคา400 บาทนะครับ จากร้านญี่ปุ่นมือสองนะครับ นี่ สภาพภายนอกนะครับ นี่ครับ ตัวเรือนเป็นไม้นะครับ น่าจะเป็นไม้สนนะครับ ตัว body ตรงนี้เป็นทองเหลืองทั้งหมดเลยนะครับนี่ ที่จับดูเป็นทองเหลืองนะครับนี่ ทองเหลืองตัวนี้ก็ส่วนนี้เป็นทองเหลืองนะครับนี่ทองเหลืองทองเหลือง ตัวกรอบทองเหลืองทั้งหมดเลย นี่ข้างในให้ดูครับนี่ครับสภาพข้างใน ตุ้มยังครบกับไขลานยังได้ นี่ฮะนี่ครับ นี่ สภาพ ในราคา400 บาทครับ เดี๋ยวมาแนะนำการตรวจเช็คอาการเบื้องต้นนะครับ นี่ สภาพ พามาเช็คดูครับว่านาฬิกาเรือนนี้เดินหรือไม่เดินครับตีหรือไม่ตีนะครับ นี่สภาพให้ดูสภาพภายนอกก่อนเดี๋ยวเก็บมาตุ้มออกก่อน นี่ตุ้มกับ ตัวไขลานครับนี่ ครับ ให้ดูสภาพก่อน400 บาท ไม่รู้ว่าจะซ่อมได้หรือไม่ได้นะครับแต่ว่าสไตล์คิดนอกกรอบคือ นี่ ซื้อมาก่อนซ่อม ได้ไม่ได้ว่ากันอีกรอบหนึ่งครับนี่ครับสภาพ ทั้งหลังครับนี่ ครับสภาพ ภายนอกด้านหลังนะครับ นี่ ครับ เดี๋ยวจะแนะ วิธีการตรวจเช็คนะครับ ต่อไปเราจะมาเทส การทำงานของ ตัว ระบบตีของ นาฬิกาเรือนนี้นะครับ โดยปกติแล้วนาฬิกาเรือนนี้จะตีอยู่ที่30 นาทีตี1ครั้งนะครับ แล้วก็ตีอยู่ที่60 นาที เป็นตีชั่วโมงนะครับเดี๋ยวเรามาเทสดูนะครับนาฬิกาเรือนนี้จะตียังไงครับ ตอนนี้อยู่ที่60นะครับเดี๋ยวผมจะหมุนมาอยู่ที่30 นาทีจะตีไหม นาฬิกาเรือนนี้ไม่ตีนะครับ30ไม่ตีละ เดี๋ยวดูชั่วโมงจะตีไหม ให้ตัวแล้วนะครับน่าจะตีครับเรือนนี้ครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แสดงว่าอยู่ที่เลข10นะครับผมก็จะปรับไปที่เลข10เลย เข็มยาว ไปที่เลข10เลย นี่ ไอ้เข็มสั้นปรับที่เลข10เลยนะครับเดี๋ยวผมจะเทครอบนึง ว่า30จะตีไหม 30 ก็ไม่ตีนะครับ ต่อไป 60 นาทีต้องตี 11 ครั้งนะครับ อ๋อให้ตัวแล้วครับ น่าจะตีครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 หยุดนะครับ แสดงว่านาฬิกาเรือนนี้ ตีชั่วโมงตามปกตินะครับ แต่ว่า 30 นาที ต้องเปิดเช็ค อีกรอบหนึ่งนะครับ มาเปิดเช็คกันเลยครับ ต่อไปครับ ต่อไปเราก็จะมา ขันน็อตยึดเข็มนาฬิกาออกก่อนนะครับ นี่ในส่วนนี้เลย นี่เราคลายออก เราต้องระวังหน้าปัดด้วยนะครับ หน้าปัดมันเก่ามาก ต้องระวังเรื่องการทำความสะอาด เรื่องน้ำมันที่จะไปโดน ตัวหน้าปัดนะครับ นี่ ตัวยกนี้ออกเลย นี่เข็มยาว เข็มสั้น เราก็ยกตรงๆเลยนะครับ นี่ออกแบบมานี้ ต่อไปเราก็จะ ถอดในส่วนของ ตัวหน้าปัดนาฬิกานะครับดูเลย หน้าปัดนาฬิกาเราก็จะแกะนี้ออกก่อน นี่ คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะครับ มาเช็คไปด้วยกันเลยว่า400 บาทจะคุ้มไหมนะครับ นี่ เสร็จแล้วเราก็เอาหน้าปัดออกก่อนนะครับ นี่หน้าปัดก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ เป็นหน้าปัดเคลือบนะครับ ไม่ใช่ทำขึ้นมาใหม่นะครับเห็นไหมครับนี่ เป็นงานเก่าเลยนะครับ นี่ สัญลักษณ์นี้ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ เป็นสัญลักษณ์นาฬิกายี่ห้อจุงฮันนะครับ ประเทศเยอรมนีนะครับ นี่ จุงฮันเยอรมนีนะครับ นี่สัญลักษณ์ตัว J ตัวนี้ ของดี ราคา 400 บาทนะครับ นี่ที่หลายคนไม่รู้นะครับ นี่ งานเก่านะครับ ไม่ใช่งานใหม่นะครับ นี่ ตัวหน้าปัดนี่เห็นไหมครับ นี่ ยี่ห้อจุงฮันนะครับ ตัว J ตัวนี้นะครับ เป็นของเยอรมนีนะครับ นี่เราเก็บไว้ก่อน นี่ ต่อไปเรามาดูในส่วนของนี่ครับ ตัวเครื่องนาฬิกาเรือนนี้ครับนี่ สภาพยังสวยกิ๊บเลยครับ ขออนุญาต ใช้ไฟฉายร่วมนะครับ เพราะว่ามันมืดแล้ว เพิ่งซื้อมาปุ๊บก็ จัดการ ซ่อมเลยนะครับนี่ผมจะถอดตรงนี้เลย เอาแบบสดๆเลยนี่ การออกก่อน มีจุดไหนอีกที่ยังยึดอยู่ ผมไปโดนตัวยกนะครับ ยกทำงานไปแล้ว เดี๋ยวเขาก็หยุดของเขาเองครับ เนี่ย สภาพนาฬิกาเรือนนี้นะครับยังไม่เคย service มาก่อนนะครับ นี่เห็นไหมครับ แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ สภาพนาฬิกาเรือนนี้ นี่เห็นไหมครับ นี่ ยังไม่เคยผ่านมือช่างนะครับนี่ เห็นไหมครับ นาฬิกา ไขลานนะครับ ตัวนี้น่าจะขนาด30วันนะครับ นี่ สภาพยังกิ๊บไม่เคยผ่านมือช่างมาก่อนครับเห็นไหมครับ ดูด้านหน้า นี่ นะครับนี่ ตัวเรือนของนาฬิกาไขลานเรือนนี้ครับแต่ปัญหาอยู่ที่ตรงนี้ นี่เห็นไหมครับ ตัวล็อกสปริงลานฝั่งการเดินครับ ไม่เข้าตำแหน่งครับไปขัดตรงที่ ลานเดินนะครับเห็นไหมครับนี่เห็นไหมครับนี่จุดตรงนี้ เป็นสาเหตุของนาฬิกาเรือนนี้ไม่เดินนะครับนี่ ส่วนคอม้าน่าจะได้ตั้งใหม่นะครับ นี่เดี๋ยวอธิบายคอม้าก่อนครับนาฬิกาเรือนนี้จะอาศัยการเดิน การจากการถ่ายน้ำหนักถ่าย เรียกอะไรถ่ายพลังงาน แรงเดินครับจาก เมนสปริงนะครับฝั่งนี้จากฝั่งไขลานฝั่งนี้ครับอธิบายให้ฟังก่อน ถ่ายน้ำหนักขึ้นมาอยู่จุดนี้ ส่งขึ้นมาตรงคอม้าตรงนี้นะครับนี่คอม้าตรงนี้ก็จะมีหน้าที่ผลักเข็มนะครับ ส่วน ในการแกว่งของนาฬิกาตัวนี้คือนี่ครับนี่ใบข้าวตรงนี้ครับเห็นไหมครับ นี่ใบข้าวตรงนี้นี่เห็นไหมครับคอม้าก็ขยับเห็นไหมครับนี่ สาเหตุหนึ่ง เราต้องมาตั้งคอม้าตรงนี้ใหม่นะครับนี่การ นาฬิกาพวกนี้จะมี ติ๊กกับแตกนะครับ ฟังง่ายๆมันจะติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก คือซ้าย ไปซ้ายสมมุติว่า1เซน ขวาก็ต้อง1เซนนะครับถ้ามีการเคลื่อนของ ฝั่งซ้ายฝั่งขวาไม่เท่ากันนะครับนาฬิกาเรือนนี้จะหยุดเดินเลยนะครับ สมมติไปซ้าย1เซนไปขวา2เซนคือศูนย์กลางของนาฬิกาเรือนนี้จะไม่ได้เราต้องมาปรับตรงนี้ใหม่นะครับนี่ เราปรับคอม้า ให้ฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาในการเดินติ๊กกับตักเนี่ยให้มันเท่ากันนะครับเราต้องมาหาศูนย์กลางตรงนี้อีกรอบหนึ่ง ถ้านาฬิกาเดินแล้วหยุดหรือไม่เดินครับนี่ แต่เบื้องต้นนาฬิกาเรือนนี้คืออะไรยังครบอยู่นะครับนี่เห็นไหมครับคอม้านี่เห็นไหมยังขยับอยู่ครับ แต่ว่าการถ่ายน้ำหนักจากสปริงตัวนี้ลานเนี่ยสปริงลานตัวนี้ครับ ยังมีปัญหาอยู่คือตัวล็อกลานเคลื่อนออกจากตำแหน่งนะครับ เดี๋ยวผมจะ คลายปุ๊บ แล้วผมก็จะขยับให้เข้าตำแหน่ง ที่เดิมนะครับเราก็จะทำการล้างเครื่องใหม่ นี่ครับ ข้างหลังนะครับนี่ เห็นไหมครับ ฝั่งทางนี้อยู่ในตำแหน่งปกติครับแต่ว่าฝั่งทางนี้เห็นไหมครับนี่ผิดตรงนิ้วชี้ผมนี่ไอ้นิ้วก้อยผมนี่ครับเห็นไหมครับ นี่ ผิดตำแหน่งไปนะครับ ลานไม่ขาดนะครับเห็นไหมครับ ลานยังใช้ได้ปกตินะครับนี่ เดี๋ยวผมจะล้างเครื่องให้ดูนะครับ ล้างนาฬิกาปุ๊บเราก็ฉีดเลยน้ำมันอเนกประสงค์เรานี่นะครับ ฉีดเข้าไปเลย สมหญิงไว้ระวังเลย มันฉิว นี่ เราก็จะฉีดอย่างนี้เลยนะครับ นี่ ล้าง นี่เห็นไหมครับ เอามาล้างนาฬิกา นี่เอาแบบสดๆเลยครับนี่ ทำให้เห็นเลยครับ ล้างเครื่องนาฬิกา ส่วนวิธีการล้างของช่างแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะครับขึ้นอยู่กับอาการของตัวเครื่องนะครับ เครื่องนี้คืออาการคือ ไม่เดินนะครับ มันจะเสียเกิดจากการหลวมอะไรต่างๆนะครับ เหตุที่ผมไม่ได้แกะเครื่องนะครับ นี่ เพราะว่าอาการของนาฬิกาแต่ละเครื่องไม่เหมือนกันนะครับที่มันเสียครับคืออาการเครื่องนี้คืออาการที่ ไม่เดินเพราะอาการฝืด จากพวกเศษสิ่งสกปรกต่างๆนะครับ ส่วนช่างที่ว่าแกะเครื่องออกมาล้างทำความสะอาด ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งนะครับอาจจะเกิด จากเครื่องหลวมเครื่องอะไรไปนะครับ นี่ก็แกะเครื่องออกมาย้ำบูทย้ำอะไรใหม่นะครับส่วนตัวผมคือเครื่องนี้คือ ไม่ได้ถึงอาการขนาดนั้นนะครับนี่เสร็จปุ๊บ แล้วก็แปรงสีฟันอีกเหมือนเดิมนะครับ เครื่องมันทำงานปกตินะครับ มาใช้แปรงสีฟันอีกเหมือนเดิมนะครับ ถู สิ่งเศษสิ่งสกปรกนะครับ ที่มันติดอยู่ตามบูธ ต่างๆของนาฬิกาเรือนนี้ออกนะครับนี่ ถูไปเลยไม่ต้องกลัวมันเสียครับ เราเป็นช่างอยู่แล้ว เสียก็ถือว่าเป็นค่าวิชาค่าครูไป400 บาทนะครับหลังจากที่ ผมไปล้างทำความสะอาดไปแล้วนะครับนี่ดูสภาพ ล้างใช้แปรงสีฟันนะครับทำความสะอาดไปแล้วอ้าวมือไปโดนตัว นั่นอีกแล้วนี่ครับ เครื่องลื่นปื๊ดเลยทีนี้ครับ นี่ เห็นไหมครับเหลืองสวยครับตัวนี้ นี่สภาพ ล้างเสร็จแล้ว เดี๋ยวจะประกอบกับเทสดูก่อนครับตั้งคอมาดู นี่นาฬิกาตัวใหญ่ของผมนะครับนี่ นี่เห็นไหมครับ นาฬิกาตั้งพื้นตัวนี้ครับ นี่ 6 โมงก็6 ครั้งนะครับ นี่มาดูต่อครับนี่ นาฬิกาตัวนี้ต่อ นะครับทีนี้เราก็จะมาปรับ ตัวนี่ครับสปริงเห็นไหมครับมันผิดตำแหน่งเห็นไหมครับนี่ ปกติมันจะอยู่ อย่างนี้เห็นไหมครับนี่ตำแหน่งของมันนี่ครับเห็นไหมครับนี่ ปกติอยู่ประมาณนี้แต่ตัวนี้คือ ขยับไปฝั่งนู้นแล้วก็ไปเบียดกับ ลานนะครับ ลานเดินเนี่ยเห็นไหมครับนี่ นาฬิกาตัวนี้ขบกันอยู่เห็นไหมครับนี่ เป็นสาเหตุที่ทำให้นาฬิกาเรือนนี้ไม่เดินครับ ลานนี้ไม่สามารถ ถ่ายกำลังไปที่เฟืองตัวนี้ได้นะครับ ไม่สามารถส่งกำลังไปที่คอมาตัวนั้นได้เพราะว่านี่เห็นไหมครับนี่ ลานตัวนี้ ไปขบกับเฟืองตัวนี้ครับนี่เห็นไหมครับผมก็จะ ขยับให้กลับที่เดิมนะครับโดยใช้ค้อนเคาะเลยครับ เห็นไหมครับนี่กลับแล้วนี่ เห็นไหมครับ สาเหตุนี่ทำให้ไม่เดิน นี่ครับ ต่อไปเดินแน่นอนทีนี้ครับ นี่ไหมครับนี่ ขยับแล้วเห็นไหมครับนี่ เมื่อกี้ไม่ขยับเลยเห็นไหมครับ นี่ ออกมาทำงานแล้ว เห็นไหมครับ นี่ นี่ นี่ไหมครับทำงานแล้ว นี่ ต่อไปเรามาจะประกอบกันเลยนะครับ นี่อาจจะมืดหน่อย ขออนุญาตใช้ไฟฉายร่วมครับ ทำความสะอาดแส้ก่อน ซื้อมายังไม่ทำความสะอาดเลยครับ ซ่อมก่อน ซ่อมได้คือปัญหาอื่นก็ไม่มีปัญหาครับ อย่างอื่นไม่มีปัญหาขอให้เดิน ต่อไปผมก็จะประกอบเลย <coughs> เอาไว้ที่เดิมครับ ไปแบบยาวๆเลยนะครับ ไม่รู้ว่า400 บาทจะเป็นยังไงนะครับ ประกอบเข้าไม่เดินนี่จบเลยนะครับ เสร็จแล้ว นี่เราก็จะมาทำความสะอาดเข็มก่อน เข็มนะครับนี่ แปรงสีฟันอีกเหมือนเดิมครับ คิดอะไรไม่ออกแปรงสีฟันไปก่อน ทำความสะอาดมันก่อน คลิปนี้ได้ความรู้แน่นอนครับ สไตล์คิดนอกกรอบ เสร็จแล้ว ส่วนนี้เราก็ถ้ามันงอเราก็ดัดนิดนึงครับ ในส่วนของเข็มไม่มีปัญหาครับ มีน็อต <coughs> ยึดเข็มครับ <coughs> ต่อไปในส่วนหน้าปัดนาฬิกาเราก็จะไม่ได้ทำความสะอาดอะไรมากนะครับ เราก็หาผ้าทำผ้าสะอาดเช็ดนะครับนี่ เพราะว่ามันเป็น กระดาษเคลือบนะครับ นี่นะครับ คล้ายๆกับแผ่นฟิล์มนะครับ นี่เห็นไหมครับ เดี๋ยวหา กระดาษทิชชู่เช็ดก่อนครับ ลากออกพอดีเลย นี่ครับมาต่อ ให้กระดาษทิชชู่แล้วเช็ดเลย หลังจากที่เราประกอบเสร็จแล้ว เราก็จะมาเทสคอม้าดูนะครับนี่ลองขยับดูครับว่ามันจะ คอม้าจะให้ตัวไหมนะครับ ถ้าไม่ให้ตัวเราก็ต้อง ปรับคอม้าเพิ่มนะครับลองขยับอยู่นะครับ นี่ไหมครับ นี่ คอม้า เบื้องต้นคอม้าทำงานแล้วนะครับเพราะว่า เหตุที่ไม่ทำงานคือ ลานสปริงตัวนี้ไปขัดการทำงานของเฟืองตัวนี้อยู่นะครับนี่เห็นไหมครับนี่ ทำให้ไม่สามารถส่งกำลังขึ้นมาตรงคอม้าตรงนี้ได้นะครับเราก็จะประกอบตุ้มเข้าไปนะครับ นี่ฟังดูนะครับ เห็นไหมครับ เสียงนาฬิกาจะเปลี่ยนเป็นติ๊กแตกติ๊กกับแตกนะครับ เห็นไหมครับ นี่ ดูไปสักระยะหนึ่งนะครับว่า นาฬิกาเรือนนี้จะหยุดเดินไหมถ้าหยุดเดินแล้วก็ตั้งคอม้าใหม่นะครับ นี่ ดูก่อนนะครับ ไม่ยากนะครับ ต้องเทสดูก่อนว่าจะหยุดเดินไหมถ้าหยุดเดินแล้วก็ตั้งคอม้าใหม่แค่นั้นเองครับ นี่ เราก็จะปล่อยทิ้งไว้แบบนี้สักพักหนึ่งนะครับ ว่า คอม้าจะต้องได้ปรับมาหรือไม่ปรับนะครับนี่เดี๋ยวปล่อยทิ้งไว้แบบนี้สักพักหนึ่งครับ นี่เห็นไหมครับ นาฬิกาเรือนนี้ เดินปกติสมบูรณ์แล้วเห็นไหมครับ นี่ เทสผ่านแล้วตอนนี้ครับ เดินปกติแล้ว ต่อไปผมก็จะประกอบหน้าปัดนาฬิกาเข้า กับชุดเข็มเข้าที่เดิมนะครับ ต่อไปเราก็จะประกอบในส่วนของหน้าปัดนาฬิกานะครับ นี่ครับวางตำแหน่งนี้เลย นี่ครับ น็อต ขออนุญาตทำแบบนี้เลยนะครับ นี่ วันนี้ลมแรงมากครับที่นครพนมครับ อากาศหนาว อาจจะมีเสียงกระดิ่งนิดนึงครับ เพราะว่าลมแรงครับ หนาวแล้วครับ ทีนี้เราก็จะประกอบเข็มนาฬิกาครับ ผมจะตั้งเข็มไว้ที่ เลข3นะครับ เข็มสั้นอยู่ที่เลข3นะครับ นี่ เข็มสั้นอยู่ที่เลข3ส่วนเข็มยาวผมจะตั้งไว้ที่ นี่ครับ บ่าล็อกมันอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับ ต่อไปผมจะเทสนะครับ ว่านาฬิกาเรือนนี้ หลังจากที่ เราได้ยก ให้มันตีชั่วโมงไปแล้วนะครับ ไม่รู้ว่า จำนวนตีชั่วโมงมันอยู่ที่ตำแหน่งไหนนะครับ ไม่รู้ว่าอยู่ที่เลข3หรือเปล่าครับ หรืออยู่เลข10เลข11หรือ12ตอนนี้เราไม่รู้นะครับ ว่านาฬิกาเรือนนี้อยู่ที่ ตำแหน่งไหนนะครับ ส่วนวินาทีนั้นเรายัง ไม่นับนะครับ เพราะว่าเรามีการเซตชั่วโมงก่อนนะครับ เราก็หมุน อันดับแรกคือเราก็หมุนครับ หมุนตามเข็มนาฬิกาไปก่อน หาก่อนว่า ชั่วโมงมันอยู่ตรงไหนนะครับ นี่นาฬิกาเรือนนี้คือ ไม่ตีนะครับ30นาทีนะครับ นี่30นาทีคือไม่ตีครับ คือไม่มีตี30นาทีครับ มีแต่ตีชั่วโมงอย่างเดียวนะครับ ดูนะครับ ไม่รู้ว่า ชั่วโมงมันอยู่ตรงไหนนะครับ ตีเสร็จปุ๊บเราก็นับเอานะครับ ว่า นาฬิกาเรือนนี้ตีกี่ครั้งนะครับ ดูว่าแป้นจะยกไหมนะครับ ให้ตัวแล้วนะครับ 1 2 3 4 5แสดงว่า เข็มสั้นอยู่ที่5โมงครับ นี่ครับ เข็มสั้นอยู่ที่5โมงเราก็เช็ครอบนึงก่อนนะครับ เพื่อความชัวร์ว่า มีการข้ามจังหวะไหมนะครับ ดูก่อนนะครับ นี่30ไม่ตีนะครับ เรือนนี้ไม่มีตี30นะครับ ไม่เหมือนรุ่นก่อนครับ นี่ปุ๊บ ถ้าถูกต้องตัวนี้ต้องตี6ครั้งนะครับ 1 2 3 4 5 6 หยุด แสดงว่านาฬิกาเรือนนี้เข็มสั้นอยู่ที่ 6 นะครับ นี่เราก็ปรับเข็มสั้นเลยมาอยู่ที่ตำแหน่ง 6 นาฬิกาเลยครับนี่เห็นไหมครับ นี่ครับ ต่อไปเราก็ จะไล่ให้อยู่ที่ 7 ที่เรียก 7 นะครับ หรือ 1 ทุ่มนะครับ หรือ 7 โมงเช้านะครับ นี่ต่อไปเราก็ไล่มา 1 2 3 4 5 6 7 หยุดนะครับ ตอนนี้เวลาอยู่ที่ 19 นาฬิกานะครับ นี่ครับ 19 นาฬิกา 19 นาฬิกา 19 นาทีนะครับ ผมก็จะปรับเข็มสั้นมาที่ 19 นาฬิกา 19 นาทีเลยนะครับ นี่ครับเข็มสั้นที่ 19 นาฬิกา 15 นาทีเอ้ย 19 นาที นี่ผมจะตั้งนาฬิกาขึ้นครับ ต่อไปผมจะประกอบลูกตุ้มเข้าที่เดิมครับ แล้วก็เซตการทำงาน เริ่มให้นาฬิกาเรือนนี้ทำงานตามปกติแล้วครับ ดูนะครับว่า จะมีปัญหาที่ระบบเข็มหรือเปล่านะครับ ต่อไปเลยครับ หลังจาก ที่ลอง เทสเข็มสั้นไอ้เข็มยาวไปนะครับ นี่ ผมตั้งไว้ที่ 19:19 นาทีนะครับ ตอนนี้ผ่านไป 1 นาทีเกือบ 2 นาทีแล้วนะครับ นี่ครับ นี่ครับ 19:21 นาทีครับ เห็นไหมครับ นี่ถือว่าใช้ได้อยู่ครับเรือนนี้ครับ ผ่านไป 2 นาทีแล้ว ถือว่าโอเคเลยครับ นี่ ดูการทำงานไปเรื่อยๆครับ ครับสรุปจบนะครับ ซ่อมนาฬิกาจากร้านญี่ปุ่นมือสองนะครับ ผมซื้อมาในราคา 400 บาทนะครับ จากร้านญี่ปุ่นมือสองนะครับ เอามาซ่อม ไม่ได้เสียค่าซ่อมนะครับ ล้างเครื่อง เช็คระบบนะครับ เช็คระบบการทำงาน ตอนนี้ มาสรุปจบนะครับ ตอนนี้เวลาอยู่ที่ 19:32 นาทีนะครับ ดูนาฬิกาครับ นี่ การทำงานครับ ส่วนการปรับช้าปรับเร็วอยู่ที่ตุ้มใต้ฐานตุ้มตรงนี้นะครับ หลังจาก ปล่อยให้นาฬิกาเดินสัก 2-3 วันแล้วเรามาดูว่า นาฬิกาของเราเดินช้าหรือเดินเร็วจากเวลาปกติไปเท่าไหร่ เราค่อยมาปรับ ตรงใต้ฐานตุ้มตรงนี้นะครับ กันอีกรอบหนึ่ง นี่ครับปิดฝาก่อนครับเสร็จเรียบร้อยแล้วตัวนี้เก็บไว้ที่เดิมครับ กุญแจไขลานครับ ฝากกด Subscribe กดเป็นกำลังใจให้ช่องคิดนอกกรอบด้วยครับ ขอบคุณครับ